เป็นจังไดเนาะน้องปลาข่อยเนาะมาติดตามอีกพี่น้องครับคลิปนี้ ว่าสิสอนกุ้งมาก้อยว่าสั่น ใส่ละปลาแดกสอนกุ้งนั่น สอนกุ้งมาก้อยครับพี่น้องติดตามติดตาม น้ำบกฮอดใส่ละมาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องครับอีกจะคลิปก่อนนะกำลังสิลงสอนกุ้งครับพี่น้องเดี๋ยวสิก้อยกุ้งสู้กันกินในบาทนี่ ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เพิ่นแซ่บๆอีกเด้อนะ สิเป็นกุ๊กเองจานร้อยสิเป็นกุ๊กเองครับพี่น้อง สอนเดี๋ยวสิก้อยให้เนี่ย นรงศักดิ์มาแซ่บหลายว่าซั่นเมื่อคืนนี่ โอ้ลงหลายแล้วตัวเนี่ย น้ำลงหลายแล้วน้ำลงหลายแล้ว เอาสอนมาเนี่ย เดี๋ยวสิก้อยกุ้งสู้กิน บกลงหลายแล้วพี่น้อง <laughs> 5 โมงแลงหมดแล้วปฏิกาไว้ประมาณบ่าย 2เลื่อนเป็น5 โมงแลงแล้วบัดนี้เอาสอนมึงดู เอากุ้งมาก้อยพี่น้อง เครื่องสองเครื่องยังสูบอยู่เนี่ยครับ ติดตามติดตามครับ ติดตามสูบหนองปลา ลดลงหลายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับใกล้สิบกแล้วล่ะใกล้สิได้เก็บแล้ว5 โมงแลงหมดละว่าสั่น <laughs> ผู้น่ะทีมงานอยู่ตั้งเถียงคนกับสนั่นได้เด้เนี่ย ถ้าเก็บปลา ได้แล้วปลาบ้างหัน ยกโกนยกโกนได้ปลาแล้วบ้างหัน อยู่ในถุงแยงอ่ะ ถ้าบังโดสอนกุ้งสิมานบ่ ไว้มาตั้งพี่
คือเถียงพวกเสียงอ๋อง
มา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  สอนกุ้งสอนซิ่วกินข้าวเที่ยงก่อนเนี่ย สิเที่ยงแล้วเด้ หิวข้าวแล้วเด้บาดเพิ่นสิสอนกุ้งมาก้อยได้บาดใส่บักกอก เมื่อคืนนี่ก้อยแซ่บๆว่าซั่น มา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  เออ เออ โบกอย่างเดียวโบกก็ดี โอ้ยบอกหอยมาจีเลยเนาะ จีกินเบิดละเมื่อคืนนี่ เออเอาขึ้นมาบาดนี้ โอ้ เอาแต่ปลาซิวว่าสั่นสุเรว่า เออล้างก่อนล้างก่อนโอ้ขี้ตมลงไปแล้ว ยามันบ่เอาขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ เออ ล้างซะก่อน เดี๋ยวก็สิไปล้างน้ำสะอาดอีกเทื่อนึงอยู่ดอก จังสิก้อยให้ เอาแบบมื้อคืนนี่ โอ้ คักหลาย แม่นบ่
บาทเดียว
บาทเดียวเลย พอก้อยเลย ป๊าด สอนบาทเดียวพอก้อยเลยว่าซั่น
หมานเป็นหมานเลย
หมานเป็นหมานเลยบาดนี่
ฝีมือลงนี่แหละ
เมื่อคืน
สมมันอยากอยู่ตัวเนี่ย
เมื่อคืนบ่ได้กระถือเด้อ เมื่อคืนมันแยงอันนั้น แยงมันห่าง
เออ
2 บาทหนึ่งกินบ่เบิด เมื่อคืนไปหาคน
มันรอด
สมบักลงมันอยากกินอยู่ มันว่าอยากกินก้อย ก้อยอยู่นี่ พอดีเราก็สิก้อยให้
บ่ดีกีมันบ่ ดีย่างสิลม
เอามา มา ส่วนมา ส่วนมา
บ่ต้องกินนะ ย่างกายลงทุน
มันต้องเสริมเลย สหายข่อยมันต้องเสริมเลย
เออ มาพี่ มาพี่
ต้องเสริมอะไรเลย
มา มา ข้อยสิไปล้างน้ำ ข้อยสิก้อยให้แซ่บๆ จักบาทนี่ ถ้ากินรสหมู่เจ้าบาทนี่ ข้อยสิเป็นพ่อครัวให้ ใช่ล่ะ
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้จานมาดิมา
ไปไปออกก่อน ไปไปออกก่อน
ตัวนั้นบ่คักหวัง ตัวนั้นบ่คัก มันรอด มันคาตา
โอ้ย
เดี๋ยวได้ไปไหมออกก่อน
เออ มันคาตา
ว่าส่วนแล้วจะไปให้ออกทำไมเนี่ย
บ่สิไปเก็บออกที่หลังอีกบ่
เออ
เก็บคือมื้อคืนนี่บ่ เอามา มา ก็ได้ ก็ไปนั่งเก็บเอาอยู่เถียงพุ่นน่ะ
ตัวนั้นคือพวกเขาไม่ยิ่งแล้วเก็บซอยนั่น
บ่
เออ
เอามา สิไปก้อยให้ได้บาทนี่ ได้แล้วพี่น้องครับ บาทเดียวพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
น้ำหมกเขาบ่ได้กินได้เลย
บ่ได้กินดีเลย
เออ
บาทเดียว บาทเดียว ได้ก้อยเลยครับ เนี่ย ใส่บักกอกวันนี้ โบ้ย คัก ไป จวด นี่ครับพี่น้องครับ ปลาซิว เลือกออกมาแล้วครับ ปลาซิวกับกุ้งครับ เดี๋ยวสิก้อยใส่บักกอกได้บาดนี้พี่น้อง เดี๋ยวจารย์ร้อยสิจวดให้นะครับ ก่อนอื่นบีบบักกอกใส่ซะก่อน นี่ ก้อยใส่บักกอกเลยพี่น้องเด้อ มาเด้อครับเด้อ ก้อยปลาซิวสดๆครับ ขึ้นจากหนองกำลังสูบอยู่นี่ ถ้าพุ่นก็กำลังเลือกอยู่พุ่น ขอผักหอมหน่อยเด้อ ผักหอม ถ้าพุ่นกำลังเลือกอยู่ทั้งเถียงพุ่น อันนี้สิก้อยให้ทีมงานผู้บ่าวที่บ้านนะครับ ผู้อยู่หนองนะครับ ใส่บักกอกหมักไว้ก่อน พุ่นครับ ทางพุ่นกำลังดืนๆ ดืนๆ อยู่พุ่นครับพี่น้อง อยู่หนองพุ่นครับ มาบาดนี้ หอมแดงบ้าง อะไรบ้าง มะกอก พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรสครบ มา เดี๋ยวก้อยก่อนครับพี่น้องครับ จวดจวด โอ้ย ก้อยใหม่ๆ สดๆ บาดนี้ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ ใส่บักกอกแล้ว ผงชูรสลงไป ขาดบ่ได้แนวแซ่บแนวนัว นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย หยอน้ำปลาแดกจักหน่อยครับ น้ำปลาแดกลงไปสักหน่อยหนึ่ง นี่ ใส่หลายบ่ได้ <laughs> ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว นี่ ก้อยมันต้องข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ นี่สุดยอดเลย พริกป่น นี่ ใส่ละผักหอมข่อย ข้าวคั่วลงไป พริกป่นลงไป นี่ น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บัดนี่ ผักหอมมายาย คั่นก่อนบาดนี่พี่น้อง คั่นใส่บักกอกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คั่นบักกอกให้มันเข้ากันกับปลาก่อนครับพี่น้อง บาดนี้ก็ผักหอมมาโห้ยบาดนี้ เปิดโถ คักขนาด ก้อยสดๆ ริมหนอง นี่ครับพี่น้องครับ ก้อยปลาซิว ก้อยกุ้งครับ มาหัวหน้าเสี่ยงครับมา เออ เดี๋ยวก่อนสิซอยจะดอก โอเคครับ ผักหอม คั่นบักกอก เอ้ย สุดยอด สุดคู่ นี่ ที่เด็ดเลย ซอยหอมแดงใส่บาดนี่ หั่นหอมแดงใส่ก่อนพี่น้องบาดนี่ โอ้ย ที่เด็ด ก้อยปลาสดๆ จากหนอง คักเลย ซอยหอมแดงใส่ก่อนนะครับ นี่ผักหอมใส่บาดนี่ ผักหอมของธรรมชาติ ผักหอมปลอดสารพิษ หอมปลอดสารพิษใส่ลงไป กินแบบอยู่ดงอยู่ป่า นี่ โอ้ย คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี่ เอา คั่นอีกบาดนี่ นี่ ขยำอีกบาดนี่ เอา แล้วล่ะเด้อ แล้วล่ะเด้อ ทีมงานกินข้าวเด้อบาดนี้เด้อ เสร็จแล้วพี่น้องครับ แล้วล่ะครับ อ้าว จ้า ซิมมึงดู กูได้เป๊กบักสะจวดละ ลิ้นข่อยบ่นี่บ่ได้เด้นี่
ลองมึงดู เป็นตาแซ่บ
เอา ซิมมึงดูเจ้า ซิมเลย ซิมเลย <laughs> ขาดหยังบ่ โอ้ ยกโป้มือเลย เอา มาลง ลง มาซิมลง
เดี๋ยวจานลง
แล้วเหรอได้นี่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิม รสชาติเก่า
เอาพริกมาแน่นะ เก็บมาแน่นะ
รสชาติเก่าเมื่อคืนนี่ว่าซั่น
ยามมาอีกนี่ เออ นั่นน่ะ
มา มา เอิ้นกันมากินข้าวบาดเนี่ย
อู้ แซ่บคัก
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว บักสะจวดเป๊กเข้าไปบาดนี่
อู้ คือดีแท้
คักบ่
คักคัก
เอา ใส่กะละมังโลด ดึกโลดเฮา
เอ้ย ถ้าพูดได้
แสดงว่า
เอา มาได้ แล้วเลย แล้วแล้วนี่ กุ๊กจากเกาหลี
เกาหลี
โอ้ย ยังสิมาสูบยาอยู่ สิกินแล้ว มา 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 เอิ้นกันมาบาดนี้พี่น้อง มาตุ้มโฮมกินข้าวครับ ก้อยปลาสดๆ ใส่บักกอกพี่น้อง บู๊ย ใส่ละ มา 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 แล้วแล้วเด้อบาดนี้เด้อ มากินข้าวนำกัน ใส่ละ ผู้อยู่เถียงมาเด้อ โอ้ย กล้วยลูกกล้วยเต้าอยู่ มา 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 ก้อยกุ้ง ก้อยซิว เข้ามา เข้ามา อาจารย์เสียงมา
โอ้ ถั่วงาม
โอ้ย บักถั่วข่อยซื้อมามัดละ 10 บาท คักขนาดจังวะ ใส่ละ เบิดละบ่ พ่อใหญ่ต้นก็บักตั้งมาใส่ละ มา มา ติบเขาคือติบใหญ่แต่เอาลง ไปจังไหน ซิมแล้วไปจังไหน รสชาติคือเมื่อคืนบ่
คือเก่า
คือเก่าเลย
แซ่บคือเก่า
เอายุบนะ ยุบไปเบิ่งได้แล้ว โอ้ย ยุบพี่น้องมือบาทได้นี่ ก้อยซิว ก้อยกุ้ง ปื๊ด คำเขาไหม อ๊อบ มีว่ะ มาเสียงมา มา เอาไปขัวก็ได้ตัว คันผู้บ่กินดิบ
พอดี เอาไปเช็ด ไปเอา
เออ ให้อาจารย์เสียง อาจารย์เสียง ให้สุเร สุเร เอา พอดีละ มีแห้งท้อง เอา
บ่พอดีไปซื้อ
พอดี <laughs> แต่เราเนี่ยเบิดหลายกว่าน้ำมันสูบหนองเลยเด้อนี่ ไปได้ยังนี่ รายการบ่ ก้อยซิว
เหยียบน้ำเว้ย
บักถั่วนี่ก็หน่วยบักใหญ่เลย
มันคนหนึ่ง
นั่งเฝ้าน้องเอา
เบิดแล้วบ่ โอ้ เบิดแล้วเว้ย เอายามัน มา มา ขึ้นมา ขึ้นมา ยาบักสมบ่ บักสมบ่บ่น่ะ โอ้ แน่นอนเรากินบักสมบ่ครับผม
ใส่กับหนาวๆ เนาะ นั่งเฝ้า
มาพี่น้องครับ ก้อย ตุ้มโฮมกินข้าวนะครับ อีกจักหน่อยพุ่นละจังสิบก จังสิได้ลงหนองกัน เอาอยู่นี่ละเฮาบ่ได้เบิดมื้อละ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ละ
เอา โอ้ย มาสร้างว่า
นี่ละแนวกิน แนวกินคนป่านะครับ แนวกินคนป่าไทบ้านเฮานะครับ ยุบจ้ายุบ เสียงกินดิบบ่ เสียงมันกินดิบบ่เหรอ
กินดิบบ่เดี๋ยวนี้
มา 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 มาหยุม มาหยำ มาหยำ
เข้าเลย
บักโลงมากหลาย บักโลงว่ะ สมมันจากสวนนี่หลีเนาะ
จวด
จวดเลยพุ่นน่ะ บืดพุ่นน่ะ อึบ นี่ณรงค์ศักดิ์สิทธิ์โบเบ แน่นอน
เดี๋ยวไปใส่
มา มา บาดนี้ติบข้าวมาหลายๆ เลย อุ่นใจบาดนี้ว่าซั่นว่า พี่น้องมา ก้อยปลาซิว กลางทุ่งกลางท่านะครับ มาสูบหนอง เบิดมื้อเบิดค่ำนะครับ บ่ทันได้บกง่ายดอกว่าซั่น 4-5 โมงแลงพุ้นละ ได้ยินว่า ตุ้มโฮมกินข้าวนะครับ อยู่เถียงน้อย กลางทุ่งนานะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเรา ก้อยเต็มถาดเลยพุ้นน่ะ เอ้ย เอา
ต้นน้ำตัวแล้ว
ส่วนแต่บักถั่วงามหลายยังวะ
บ่ได้ขายกะละมัง
อันอยู่เฮือนยายแองตัว ข้อยซื้อมาสองมัดว่างั้น ของเช้าเนี่ย มาครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันเด้อ คลิปนี้นะครับ พุ้นละ อีกจักหน่อยพุ้นละ ลงหนองพุ้นละ จังว่ากัน ใส่ละประตูนมาเด้อ จี้ละบ่ปลา ใส่ละบักตั้ง เอาแบบผู้บ่าวไทบ้านนะครับ เอาแบบวิถีบ้านๆ นะครับเนาะ ผู้บ่กินจังซี่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อนะครับ ทีมงานเฮากินแบบว่า อันบ้านๆ นะครับ วิถีชีวิตบ้านๆ นะครับ พุ้นเพิ่นบอกว่ากฐินเราไปเก็บมายอดมาดึกเลยแล้วว่า โอ้ ณรงค์ศักดิ์ข่อยมาแน่นอนอีหลีว่า สมมันหิวอีหลีตัวนี่ สมมันยังลงสวนอีหลี ไงใส่ไงใส่เลยว่ะ
กั้นไว้เนาะ กั้นไปสอนของเพิ่นอยู่เลย
แต่ละคำไม่ไงใส่ไงใส่สุดยอดเลยยังวะ กินแซ่บจังซี่ในแม่ มันจังเป็นตา
เลี้ยงตะเกือ
เลี้ยงตะเกือไปหน้า บวยใส่บวยใส่จังซี่ได้ไหม อ่ะโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดมันบกจังว่ากันนะครับพาพี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆเลยละถ่ายคลิปส่งพี่น้องเบิ้งเรื่อยๆนะครับเนาะเอาโอเคครับก้อยปลาซิวจวด
กำไรมันตัวนี้
นี่ละกำไรมันค่าน้ำมันกับค่าเหล้าว่าได้ดอกเบิ้งส่งมื้อนี้ จักสิได้ปลาโตตัวใดบ่ทันหูทางมันรุ่นกัน